วันนี้เราจะมาจับผิดโปรนะครับ ใครโปร ผมถ่ายไว้หมด โอ้ โอ้ no โอ้ยใครวะ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มาทีละตัวสิ เอ้า โอ้ แย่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  จับผิดโปรครับ เป็นนักจับโปรครับ ผมผันเหชีวิตมาจับโปรแล้วครับ อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าเชี่ยมันเยอะจังวะ หาข้างบนก่อน โอ้ยแย่จังอุ้ยอุ้ยมันยังไม่ตาย อุ้ยโอ้ย สงสัยห้องนี้จะไม่มีโปรซะมั้ง โปรมาหน่อยไปเห็นหน่อยโปรโปร เฮ้ยโอ้ กระเด็นเลยสัตว์ โอ้ยนั่น ไม่อยากเสียตังค์ซื้อไอ้รถเวลาบอลเลยไร้สาระ โอ้ยอย่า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  อุ้ยอุ้ยนานนานนาน ปางตายอ่ะเจองั้นปาง เยี่ยม เยี่ยม โอ้ piercing shot bitch หนีไปแล้ว อุ้ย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  ไม่ no อย่าตามกูมานะ โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยอุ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 ้ย ลอยแย่งเขาแย่งครับ อุ้ยจ้าเป็นใครเป็นใคร อุ้ยอุ้ยอ๋อ รู้สึกว่าห้องนี้จะไม่มีโปรนะครับ หรือว่าผมไม่ได้สังเกตมาแต่ยิงไม่น่าเป็นไปได้นะครับถ้าใครผิดสังเกตผมจะรู้ทันทีนะครับ ไอ้ที่นี่เป็นใครเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูเชิงดูเชิงก่อน ไม่น่าใช่อะ อุ้ยอุ้ย ไม่รู้ว่าถ้าใครสไนรัวผิดปกติอะ <laughs> เอาหมดอะ อ้าวอย่าหนีดิ แหมลั่นสี่นี่มัน ถ้าไม่ชินนี่มันคุมยากจริงๆเฮ้ยอย่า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 ดิอย่าดิ อย่าดิโอ้ ยใครเฮ้ยใครวะ อ๋อข้างล่างเอาไปดิ กินไป โอ้ยใครวะเออ อยู่นี่โอ้ แย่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 โอเคห้องใส่ห้องนี้เอ้ยที่หนึ่งมันน่าสงสัยอ่ะที่หนึ่งอ่ะ มันคิวได้แบบ เฮ้ยมันอาจจะเก่งก็ได้อะยอมมันไปยอมมันไป ยอมมันไปเพราะมันยังไม่โจ่งแจ้งครับถึงอัดคลิปส่งเจมไปก็ มันก็จะแย่ ผมก็จะเป็นคนที่ดูไม่ดีเอ้ยเขาเก่งไอ้เหี้ยด่าโปได้ไงโอ้โหผมกากเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยออกมาแน่มันออกมาแน่ อุ้ยอย่าสิแหม กำลังเปลี่ยนแม็กอยู่ไร้มารยาทจริงๆเลยโอเค ห้องนี้จับโปไม่ได้เลยครับ เรามาต่อกันที่ห้องหน้าดีกว่านะครับ